สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เปิดเผยคำวินิจฉัยกกต.ที่มีคำสั่งให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนางมุกดาวรรณเลื่องสีนิล สส.นครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่ 8 ใหม่ตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 มาตรา 138 และสั่งให้นางมุกดาวรรณรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งที่เป็นเหตุให้ศาลฎีกามีคำสั่ง พร้อมดำเนินคดีอาญานางมุกดาวรรณจ่าสิบเอกถาวรแก้วศรีอ่อนและนายวีรศักดิ์คเชน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งตามประมวลกฎหมายมาตรา 158 ของกฎหมายเดียวกัน โดยกกต.ระบุพฤติการว่าระหว่างปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 จ่าสิบเอกถาวรซึ่งมีหลักฐานเป็นผู้ช่วยหาเสียงของนางมุกดาวรรณติดต่อให้พยานคนที่1ของผู้ร้องเป็นตัวแทนหรือหัวคะแนนให้แก่นางมุกดาวรรณมอบหมายพยานคนที่1ส่งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้แก่จ่าสิบเอกถาวรซึ่งวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 พยานคนที่1ได้ไปที่บ้านพักจ่าสิบเอกถาวรและได้รับเงินจากภรรยาของจ่าสิบเอกถาวรจำนวน 25,000 บาทให้นำไปแจกผู้มีสิทธิเลือกตั้งตามรายชื่อที่ส่งให้เพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้กับนางมุกดาวรรณ นอกจากนี้ยังปรากฏข้อความบันทึกเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างพยานคนที่1กับจ่าสิบเอกถาวรเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2566 โดยจ่าสิบเอกถาวรขอให้พยานคนที่1ติดต่อนางมุกดาวรรณเพื่อขอความช่วยเหลือกรณีถูกกล่าวหาว่ามีการให้เงินแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งตามข้อกล่าวหาและให้กล่าวว่าเงินดังกล่าวเป็นเงินค่าน้ำยางและค่าแชร์รวมถึงขอให้พยานคนที่1เดินทางไปที่บ้านพักของนางมุกดาวรรณพร้อมกับตน ซึ่งเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2566 เวลา 12:44 น.นางมุกดาวรรณโทรศัพท์ติดต่อพยานคนที่1บอกว่าอยากพบอยากรู้จักขอโอกาสได้เจอกันสักครั้ง เกรงว่าพยานคนที่1จะไม่ได้รับความเป็นธรรมและเดือดร้อนซึ่งนางมุกดาวรรณบอกจะต่อสู้ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ถ้ามีหนังสือจากสำนักงานกกต.มาขอให้บอก พร้อมให้หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ของบุตรสาวนางมุกดาวรรณโดยบอกว่าให้พยานคนที่1โทรติดต่อได้ตลอดเวลา กรณีจึงปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านางมุกดาวรรณก่อนสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้จ่าสิบเอกถาวรให้เงินแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองตามข้อกล่าวหาซึ่งเป็นการทุจริตการเลือกตั้ง จากการไต่สวนยังรับฟังได้ว่าพยานคนที่2ถึง5ของผู้ร้องให้ถ้อยคำ สอดคล้องกันว่านายวีรศักดิ์คดเชนได้เดินทางไปที่บ้านของพยานคนที่2ซึ่งเป็นร้านขายอาหารและชักชวนให้ไปฟังการปราศัยที่วัดปากเสียวใต้พร้อมระบุว่าอีก3วันจะนำเงินค่าฟังปราศัยหาเสียงเลือกตั้งของนางมุกดาวันมามอบให้คนละ200 บาทเมื่อพยานไปถึงสถานที่ฟังการปราศัยและลงทะเบียนโดยระบุชื่อสกุลหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ จากนั้นวันที่ 20 มีนาคม 2566 นายวีรศักดิ์มาที่บ้านของพยานคนที่2ให้เงินแก่พยานคนที่2ถึง5และบิดาของคนที่2คนละ200 บาทพร้อมบอกว่าก่อนวันเลือกตั้งจะเอามาให้อีก300 บาท จากการไต่สวนพยานคนที่5 7ให้ถ้อยคำสอดคล้องในลักษณะเดียวกันหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวในวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 นายวีรศักดิ์เดินทางมาหาพยานคนที่ 5 และให้เงินเป็นธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวน 2 ฉบับพับ 4 ส่วนเย็บติดกับกระดาษสีขาวเขียนข้อความว่าบ้านน้าแนบ 4 คน 2,000 พร้อมกับบอกว่าอย่าลืมเบอร์ 3 ซึ่งคำว่าบ้านน้าแนบเป็นชื่อมารดาพยานคนที่ 5 ของผู้ร้องที่เสียชีวิตประมาณ 2 ปีที่แล้วนอกจากนี้พยานคนที่ 8 ของผู้ร้องได้บันทึกเทปการสนทนาระหว่างตนกับนายวีรศักดิ์โดยนายวีรศักดิ์บอกว่าดูเถอะคน 67 คนแต่มี 6 คนเท่านั้นที่มีรายชื่อที่มาจ่ายเงินให้ 6 คนเท่านั้นที่มีรายชื่อทำให้เข้าใจได้ว่ามีการจ่ายเงินซื้อเสียงตามรายชื่อ 67 คนแต่กลับมีปัญหาจำนวน 6 คนตามที่มีการกล่าวหา ทั้งสองกรณีกกต.จึงเห็นว่าปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านางมุกดาวันก่อสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้จ่าสิบเอกถาวรและนายวีรศักดิ์ให้เงินแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองตามข้อกล่าวหาซึ่งเป็นการทุจริตการเลือกตั้ง เป็นการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2560 มาตรา 73 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 138 วรรค 1 เป็นเหตุให้ผลการเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่ 8 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนางมุกดาวัน ที่มิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม